พี่ระวังชนกัน ลง ข้างหลัง วางกระเป๋าวางกระเป๋า นั่งลง ดูบัตรก่อนนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงดีๆนั่งลงดีโทรศัพท์มา ไอ้ไฮมือนะ นี่นี่นี่ เดี๋ยว ประชัย อนุชา วิษณุ คุณสามคนมีหมายจับนะครับ เดี๋ยวผมเอาหมายจับให้ดู นะ
นะครับผมพันตำรวจโทวุฒิปิยพันธ์นะรองผู้กำกับวิเคราะห์ข่าวสืบนครบาล นะครับ นี่นะครับ หมายจับนะครับ คุณมีหมายจับนะของศาลจังหวัดนนทบุรีที่จ127712568 ระบบ
ขั้นตอนในการทำงานเนี่ยเราเป็นมาเป็นไปยังไงถึงเข้ามา ทำเรื่องนี้ได้
พอดีผมรู้จักกับคนจีนนะครับที่ใช้บริการโบ๊ทแล้วทีนี้เขาก็ มาเสนองานให้ผมว่าหาบัญชี มีไหมหาบัญชีมาแบบว่ามาเปิดบัญชีถอนเงิน ครับ
แล้วยังไงต่อถ้าพอเราได้บัญชีมาแล้วเนี่ยหรือเราบัญชีเราหามาจากไหน
บัญชีก็จะหามาจากในกลุ่มของ Facebook อะครับ โดยที่ก็ให้น้องมันช่วยหา
อ่า
ก็มีเฮงกับโต๊ะที่ช่วยหา
อ่า
ครับ
หาแล้วคือก็ให้สองคนเนี้ยใครหาได้ก็นัดมาเจอ
ใช่ครับ
แล้วทีเนี้ยนัดเนี่ยจำเป็นไหมต้องเป็นห้างเป็นธนาคารหรือเป็นที่ไหน
คือขึ้นอยู่ว่าเราสะดวกที่ไหนอะครับ
อ๋อก็แล้วแต่เลยว่าม้าที่มาเนี่ยสะดวกที่ไหนเราก็จะไปรับ
ครับ ใช่ ครับ
ขึ้นรถ
ครับ
ไอ้ MG เราอะนะ
ครับ
ถูกไหม
ครับ
ก็เลยแล้วก็พาไปปล่อย
ครับ
ม้ากับน้องสองคนที่เป็นคนคุมลง
ครับผม
อ่า แล้วยังไงต่อ
แล้วพอเขาถอนเงินได้เขาก็จะเอาเงินมาให้ผมที่ รถครับ
หลักๆเราให้ค่าจ้างเขายังไง
ก็ให้บัญชีละ5,000
บัญชีละ5,000
ครับ
แล้วเราในการทำงานแต่ละครั้งเนี่ยเราจะได้อะไร
เราได้เปอร์เซ็นต์ของเขา20%ครับ
20%
ครับ
หมายความว่ายอด เท่าไหร่ก็แล้วแต่เราก็จะได้20%จากยอด
ใช่ใช่ครับ
หลังจากหัก เศษ ยอดของม้าไปแล้ว
ครับผม
แล้วเราพอเราได้เงินมาแล้วเราทำไงต่อ
แล้วทีนี้เขาก็จะหาทีมมารับเงินครับเนี่ย ไอ้นัดจุดรับเงิน ว่าเราอยู่ตรงไหนเราทำเสร็จภารกิจอยู่ตรงไหนเขาก็จะให้ทีมมารับเงินที่นั่น
โอเคก็คือตัดตอนเราไปเลย
ครับผม
โอเค